อาร์มฟิชชิ่งไทยแลนด์เสนอตอนบุฟเฟ่ปลานิลแม่น้ำเจ้าพระยา เหยื่อที่เราใช้นั้นก็เป็นลำขนมปังมะขวิดและลำเล็กน้อย ไม่นานเกินรอปลาก็เข้ามากินเบ็ดแล้ว
นะจอดแล้วไอ้นี่เป็นโลเลยอะ ดูดิ เอาขึ้นไงทีนี้เบ็ดเล็กมากเลยอะ
ตัวเบ็ดที่ใช้มีขนาดแค่เพียง 0.8 เท่านั้น
ติดขอบปากอะ
และตอนนี้เราก็ไม่ได้เอาสวิงมา สิ่งที่ทำได้ก็แค่ยกปลาขึ้นเท่านั้นเอง รอให้เขานิ่งก่อนนะครับ ค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆแบบนี้
ก็ไม่ต้องสืบอะไรเงี้ย ใจเย็นนะครับเรา บางครั้งถ้าเรายกเลยเนี่ยมันหลุด
เป็นปลานิลตัวที่2 มีขนาดไซส์เล็กกว่าตัวแรกนิดหน่อยนะครับ
ปลานิลมาอีกแล้ว ไหสวยเลยครับดู ฮะ โคกเดียวกันเลย มาอีกแล้ว นี่ครับไซส์นี่ถ้าเทียบแบบ
ไม่ใหญ่
เนี่ยนะ โลอ่ะไซส์เกือบโลอ่ะเพราะนั้นเลยว่ามันติดหนังนิดเดียว
ไม่ต้องกลัว
ฮะ
นี่ไม่กล้าเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดผมเชื่อผม
เอาไม่หลุด
อย่าให้มันหลุด
ครับ
ใหญ่
หลุดที่
ใจ จริงใหญ่ใหญ่จริง เห็นไหมเดี๋ยว
ผมไปแล้ว
ปันปนิน วิ่งแล้วเนี่ย
ไปแล้ว ขายตั้งแต่วันนั้นเราก็ท่อนโลกว่า
ฮะ
มีคอมเมนต์บอกว่าซื้อปลาจากตลาดมานะครับ ก็เลยตกให้ดูนะครับว่าเป็นปลาในแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆนะครับ
เที่ยงนะก็ผมบอกว่าเที่ยง
นี่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวท้องเฉยเลยอะไม่ได้เข้าปาก
ไม่ท้องหรอกเข้าปากแล้วเอ็นไปเข้าท้อง
ไม่เข้าท้องจริงๆ เฮ้ยเข้าบีแบ็กมาแล้วมันน่ะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยปล่อยเข้าแหลก
มันไปเกี่ยวคีบมานะเกี่ยวคีบตรงนั้นนะดูดิ วับวับวับ เดี๋ยวผมยกให้ วันนี้ผลงานปลารวมเรา ไซส์สวยๆเลยนะเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดู จานก็นี่เรา
ขอขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้
จะชั่งไว้แล้วนะเนี่ย
ขอให้มีความสุขในการตกปลา